ลือสนั่นคู่รักหมากคิม อาถรรพ์ เจ็ด ปีเลิกกันแล้ว เป็นอีกหนึ่งคู่รักของวงการบันเทิงที่หลายคนเชียร์อยากให้มีข่าวดีเหมือนกับคู่อื่นๆสำหรับคู่ของนางเอกสาวคิมเบอร์รี่กับพระเอกหนุ่มสุดหล่อหมาก ปริญ ถึงวันนี้ทั้งคู่ก็จับมือฝ่าฟันอุปสรรคดราม่ามามากกว่า เจ็ด ปีแล้ว คาดว่าอีกไม่นานเกินรอคงได้ยินข่าวดีจากคู่นี้แน่นอน แต่ล่าสุดจู่ๆก็งานเข้าคู่รักหมากคิมถูกจับตาความสัมพันธ์เจออาถรรพ์เลข เจ็ด ปีเข้าไปเลิกลากันแล้ว ปิดฉากคู่รัก mk ซ้ำยังบอกอีกว่าตอนนี้คิมได้ย้ายไปอยู่ที่คอนโดแล้ว ซ้ำยังบอกอีกว่าหนุ่มหมากกำลังมีสาวใหม่ ขณะที่ล่าสุดความเคลื่อนไหวของสาวคิมก็ได้โพสต์ภาพ ซึ่งหนุ่มหมาก ปริญก็ยังเข้ามากดไลค์ปกติ เรื่องหลายคนมองว่าผู้ที่ออกมาเปิดเผยอาจเป็นแอคเคาท์หลุมที่เป็นประสาทก็ได้ ทั้งนี้มติชนออนไลน์ก็ได้สอบถามเรื่องนี้กับผู้จัดการส่วนตัวของคิมเบอร์ลี่ ก็ได้คำตอบว่าทั้งสองคนยังรักกันดี เขายังน่ารักกันปกติ ทั้งสองคนเขายังไปเที่ยวด้วยกันอยู่ เรื่องดังกล่าวจึงไม่ใช่ความจริงแต่อย่างใด น่าจับมาตีจริงๆเลยค่ะสำหรับคนที่ปล่อยข่าวลือแบบนี้นะคะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ